โอเคครับต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับ ก็ แค่จะมาใส่ผานมันก็จมอีกแล้วครับ เหยียบเหยียบ เก็บมาปัดผานหน่อยวะ เอาสิเกตมาเอาฝั่งออกมาฝั่งนี้หน่อยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว รถมันหนักกว่ามันโยก <laughs> ไปทางไหนก็มีแต่จะจม ได้ไหม นี่ครับต้องใช้รถเล็ก มันเบานะครับ รถใหญ่หนีไปทางไหนก็มีแต่จะจม เฮ้ยมันดังอะไร <laughs> ตั้งอะไรเมื่อกี้ โอเคแล้ว
หาไม้เสียบได้นะ
เดี๋ยวหาไม้มาเสียบก่อน
ยาวจริง
ถ้าไม่ใจ
สีของเขาหมดเลย
ฮะ
เราสีเขาหมดเลย
โทรไปอะไรแล้ว <laughs> 50ใครสนใจนี่
ขายถูกๆเลย
ใครถูก สีถลอกแล้ว ใส่ตัวนี้ครับ
เอาเลย เอาเลย
เอา ได้ปะ ได้มั้งแค่นี้ <laughs> เฮ้ยอะไรก่อนอ่านมา เดี๋ยว เอาวางนิดหนึ่ง ค่อยคัดเบาๆ อย่ากระชากเลยพี่ ฮะ
อันนี้อยู่เกียร์อะไรอยู่คาเกียร์อะไรไว้
สาม
อีกก็ลงมาเกียร์สองเกียร์หนึ่งวะได้ช้า
กระตุกกระตักตุกตักอันตรายเดี๋ยว ให้คลายโซ่ก่อน เอาไม่มันแน่นเลย มีอะไรมาหมุนอันนี้หน่อยไหม
มันตัวนี้อะไร
หมุนโซ่ ฮะ ไม่คือเอาให้มันขยับไปข้างในไง คลายโซ่อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาให้ลูกผู้ใหญ่เลยใส่สลักพานให้ ลูกราษฎรก็ยืนดูก่อน
วาง
<laughs> อ่ะ ใส่หมดชุดใหญ่แล้วเนี่ย <laughs>
หักไปซ้ายหักงอไปซ้าย หักให้หมด
ระวังเด้อระวังเด้อเบาๆ เฮ้ยเอ็งวางฟันทำไม
สลักละ โอ้อ่ะดิ
เฮ้ยใส่เบาๆวะ <laughs> ฮะ เอ็งอย่าโยกงี้วะอันตรายดิ <laughs> นั่นแหละ
ได้
เบาเด้อ
เปลือเลย
<laughs> เฮ้ยไม่มีใครกล้าใช้ลูกผู้ใหญ่เด้อ <laughs> แรงแล้วแรงแล้ว แขนกลางไม่ต้องยืดมากหรอก ไม่ต้องยืดมากหรอก ยืดมากมันต่ำเลย หน้านี้มันยังไงก็ไถเข้า <laughs>
วาง โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอบคุณ <laughs> ยังมีอีกด่านนึง <laughs>
วางก่อน ยก
ยกให้สูงเท่า47เลยอ่ะ
วาง ยก วาง ยก วาง
ไปเยอะเนอะ
ยก
ไปแล้ว
โซ่สิครับ
เอาให้มันตะแคงมาฝั่งนี้เรารัดฝั่งนี้เอา
ว่าไงต่อ
ให้มันตะแคงไปฝั่งนี้เรารัดโซ่ฝั่งนี้เอาแล้วออกมาเลย นั่นแหละเรามารัดโซ่ก่อน ให้ติดอีกเด้อ
ไม่มาแล้วแหละ โอ้เพิ่งคิดได้เหรอเพิ่งตื่นเหรอ
<laughs>
ผมไม่มาแล้ว
อันนี้ลอกทั้งบิ่งไหมวะ
วิ่งเหรอ
จุ่มน้ำให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวมารอรุ้นทางออกครับ
รถออกอีกเยอะ
<laughs> จะออกโป้หรือก้อย ดูครับข้าว แถวบ้านก็จะประมาณนี้แหละ มันเกมเบรกเราอย่าง
ได้มา 20%
ดูทางครับโอ้โห นี่ครับมาลุ้นตรงเนี้ย47ไม่กลัวครับกลัว49นี่แหละ ว่า47น้ำหนักเบากว่านะเอา49ออกทีหลัง47ขึ้นก่อน ดูครับน้ำมันออกแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมารอดูครับ เออ เออ เอ้ยไม่รอด เอาไม้มาปูก่อนไหมวะ
ไม้ปูเหรองั้นไม่รอดหรอก
ซะ ซะ ซะ
งั้นไม่รอด ออกมาจะพึ่งมาเลย
เดี๋ยวจะเพิ่งมาเด้อ ซะ โยเชิญมาได้ท่าน โอ้โหขนาด47มัน
เฮ้ยพึ่งมา
เดี๋ยว
อยู่นั่นเลย
ใช่เชิญมาได้ท่าน
นี่มีรอยโดนนี่
เออนั่นแหละมาฝั่งนี้ด้วยยิ่งแต่ข้าง ฮะ เตโยพาเตโยโมบาน
บอกนี่จะปลีมัน
ใช่ครับ
เกือบยูอะ
ถ้าหมดอยู่นะเมื่อกี้
ยูเลยทั้งหมด ดีไม่หมด
เอาสายเบรก อีกแล้วครับท่าน ผ่านอีกด่านหนึ่งครับเหลืออีกด่านหนึ่ง
เร่งปั้นรถกินแต่
นี่ไม่ดีร้อนล้อหลังยังมาไม่ถึงล้อหน้า
สวย
ตัดใบมีดนี้เตือนเลยนี่นั่นแหละ
ยอดทมเลยหนุ่มเม่น
เดี๋ยวมา
ยอดทม
เอามา
เดี๋ยวดูมุกยมุก เลยออกดีกว่ามั้ง
อ่ะเดี๋ยวใส่ไม้ได้แค่นี้นี่คือยังไง
เนี่ยเตะ
นี่นี่
ปูดี
รอยพุทธบาน ปูนี่ว่านี่อันตราย
โอ้หับเอ้ย
จับได้สะจับ
อันตรายนะ น่าจะ
แมงป่องครับโอ้แมงป่องตะขาบ อันตราย
เยี่ยม
เยี่ยม
เอาไอ้ เชือกกับไอ้โซ่กับเชือกลาก ช่วยดันไปรอบนึงแม่
ให้มันมาให้ได้ก่อนครับให้มันสุดแรงมันสุดแค่นั้นครับ
มัน ถ้ามันดึงมัน
ถ้าลากด้วยมันรถคันนั้นมันไม่ได้ออกแรงนะ
ไม่ได้พุ่งอ่ะมันไม่ได้แรงพุ่งอ่ะ เพราะว่า มันก็ใส่โซ่แค่ได้แค่ตรงนี้แหละพอมาถึงนี่ปุ๊บมันหมดจังหวะมาแล้วอ่ะ จังหวะพุ่งมันไม่มีอ่ะ ก็ให้มันมาเลยไปได้แล้ว
ยังไม่เยอะนะ ลากยังไม่เยอะนะ ลากยังไม่เยอะนะ
มี100เหยียบสัก105นะ เคยมีหรือเปล่า
พุ่งบาน <laughs> พุ่งอยู่เด้อ180
ออกก่อนออกก่อน <laughs> ขวาน้องลิกขนมมูหน่อย เออโอเค แจ๋ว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  เออ ดีไม่ตกไม้ว่ะ
มันขี่ไม้ได้ข้างหนึ่ง
เดี๋ยวจับก่อน
อ่ะโอเคครับ ปลอดภัยไร้สารตะกั่ว
เสียสิทธิ์เสียอย่างอภิสิทธิ์
แต่ชำกรอยก็บ้านเองชำกรอยตึงๆแต่ โอ้ต้องไปล้างอัดฉีดหนักแล้วเนี่ย
หมดทางปาก
ลงคลองเลย
นิดหน่อยแค่นี้
เนี่ยตัวนี้ยังจะจมอยู่เนี่ยยุบหมดแล้ว
เท่าไหร่พี่เกม
ยังไงดีพี่หมู
ไม่รู้แล้วแต่ทุกที่อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
มาเมา